ดวงตะวันดวงเดิมเริ่มปีใหม่ คือหัวใจดวงเดิมเริ่มความหวัง เริ่มความใฝ่ความฝันอันจริงจัง ใจนี้ยังยืนหยัดชัดเจนจริง เป็นใจรักสมัครหมายเป็นใจรู้ เป็นใจสู้อุปสรรคแม้หนักยิ่ง ยังมุ่งมั่นฟันฝ่ากล้าช่วงชิง พร้อมเป็นมิ่งเป็นมิตรสนิทเนา เติมพลังฝั่งฝันตะวันใหม่ เติมเปลวไฟโชติช่วงใจดวงเก่า คือใจเราที่เห็นเป็นใจเรา เป็นใจเข้าใจกันมั่นห่วงใย ปีเก่าไปไกลลับกับสิ่งเก่า ปีใหม่เราเพลิดพริ้งกับสิ่งใหม่ ปีเดือนวันผันเวียนเปลี่ยนแปลงไป แต่รักยิ่งจริงใจไม่เปลี่ยนแปลง ท้อแท้ คนท้อนั้นไม่แท้ และคนแท้ย่อมไม่ท้อ ท้อแท้ก็แง่งอ ไม่ท้อแท้ก็เงียบงำ หมาเห่าเอาเป็นครูให้ได้รู้ว่าอย่าถลำ ฟังหมาดีกว่าคำพูดสอพลอพวกยอยก เขาติงใช่เขาติ หากเขาเตือนให้คิดตก ฟังความอย่าพล่ามพกอย่าด่วนพล่ามไปตามเพลง ที่ท้อนั้นไม่แท้ แลที่แท้ไม่โทงเทง เป็นตัวของตัวเอง เป็นคนแท้ต้องไม่ท้อ